เรา pitch นะคะ ถ้า Product ของเราแทบไม่มีเรื่องราวการเปลี่ยนชีวิตของคนที่เขาใช้ของเราเลยเนี่ยไม่มีประโยชน์ ค่ะก็สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาคุยกันเรื่องง่ายๆดีกว่าเนาะก็คือเวลาที่เราจะไป pitch ขอทุนเนาะหรือว่าขอโปรเจกต์เจ้านายเนี่ยมันจะต้องมี10คำถามที่เรามักจะลืมกันอะไรบ้างนะคะ อาจารย์อยากให้ทุกคนเนี่ยลองไปดูตัวอย่างเนาะจากรายการ Shark Tank ไม่ว่าจะเป็นของไทยหรืออเมริกานะคะ เดี๋ยวแทรกรูปตรงนี้ไปนะ ลองไปดูกันได้เนาะแล้วเราจะค้นพบว่ามันจะมีคำถามบางคำถามที่เราชอบไม่ได้เตรียมตัวมาอ่ะมาดูกันค่ะ10คำถามอย่างแรกคือเขาจะชอบถามว่าอะไรคือปัญหาที่คุณจะแก้ไข คือบางทีอะค่ะ เราจะชอบพูดถึงปัญหาของเราเนาะแต่ว่าจริงๆ คือเขาอยากจะรู้ว่าจริงๆอะ เราต้องการแก้ไขอะไร มันไม่เหมือนกันนะคะเนาะคือถ้าเกิดว่าสมมติเราบอกสมมติอาจารย์บอกนะว่าอาจารย์มีความฝัน อาจารย์มีปัญหาตอนเด็กๆเนาะอาจารย์ไม่มีทุนร่ำเรียน แต่อาจารย์ไม่ได้พูดถึงว่าอาจารย์จะแก้ไขปัญหาการไม่มีทุนร่ำเรียนอย่างไรก็มีประโยชน์นั่นก็คือพูดปัญหาปุ๊บตบด้วยการแก้ไขเสมอค่ะ อย่างที่2อันเนี้ยเขาชอบถามกันอาจารย์ตอนใหม่ๆก็ตอบไม่ได้เหมือนกันเนาะว่ากลุ่มลูกค้าหลักของคุณคือใคร อย่างเช่นผู้ชายผู้หญิงทำงานออฟฟิศอยู่บ้าน อายุประมาณเท่าไหร่ มีลักษณะนิสัยยังไง ใช้จ่ายเป็นยังไงนะคะจะยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นสมมุติว่ามี nursing home นะ อันนี้เป็นจากคนรู้จักจริงเนาะมันก็จะมี nursing home แบบพรีเมียมนะคะ พร้อมจ่ายเต็มที่กับ nursing home ที่อาจจะค่อนข้างสมถะหน่อยก็คือมีการช่วยดูแลของญาตินะคะสองอย่างนี้ก็จะราคาไม่เหมือนกัน แล้วก็กลุ่มลูกค้าแตกต่างกัน ลูกค้ากลุ่มแรกที่เป็นพรีเมียมเนี่ยก็อาจจะมีเวลาดูแลค่อนข้างน้อยนะคะ ก็เลยต้องจ่ายแพงหน่อย ลูกค้ากลุ่มที่2เนี่ยเป็นลูกค้าที่อยู่บ้านนะคะ แต่ว่าต้องการคนมาช่วยดูแลญาติที่บ้านบ้าง แต่ว่าไม่ได้บ่อยมาก ราคาก็จะลงมา เห็นไหมคะว่ามันไม่เหมือนกันเนาะ ก็ลองดูว่าลักษณะนิสัยอายุรายได้ของลูกค้าของเราเป็นยังไงค่ะ ต่อมาสินค้าของคุณนะคะ Product ของคุณช่วยแก้ปัญหาอย่างไร อันนี้อาจารย์อยากจะยกตัวอย่างให้ฟังดีๆเลยนะ ก็คือว่าเรา pitch นะคะ ถ้า Product ของเราแทบไม่มีเรื่องราวการเปลี่ยนชีวิตของคนที่เขาใช้ของเราเลยเนี่ยไม่มีประโยชน์ คือสมมุติว่าอาจารย์ย้อนกลับไปที่เดิมเนาะ สมมติว่าอาจารย์เพิ่งมีน้องคนนึงมาปรึกษาเรื่องมีแอปพลิเคชันเนาะให้ทุนการศึกษาใช้คำนี้ละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราไม่เคยมีเด็กที่เราให้ทุนมาก่อนเลย แล้ววันเนี้ยอาจารย์มาซิงๆเลยว่า แบบจะมาขอทุนทุกคนเพื่อมาลองโปรเจกต์เนี้ยอย่างเงี้ยไม่ค่อย work เนาะ การที่เราจะขอทุนเขาเนี่ยเราต้องบอกว่าเราทดลองมาแล้ว มีการให้ทุนการศึกษาของเด็กในชุมชนแออัดแล้วค่ะ ค้นพบว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน แล้ววันนี้เราอยากจะมาขอต่อยอดมากขึ้น เห็นไหมว่ามันไม่เหมือนกันนะเนาะเพราะฉะนั้นก็คือ อยากให้มีเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงชีวิตต้องใช้คำนี้นะคะ การเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนที่ใช้ Product ของเรา มาเล่ามันจะสะเทือนใจแล้ว touch ใจมากกว่าใช้คำนี้ละกันเนาะ ต่อมาคำถามต่อไปค่ะ โอกาสการตลาดใหญ่แค่ไหน อันเนี้ยถ้าเราไม่เคยทำเรื่องทางเศรษฐกิจหรือว่าเรื่อง business เนาะอย่างอาจารย์ไม่เคยทำเนาะ ถ้ามีคนถามว่าจะมีคนสักกี่คนที่จะมาเรียนหรือว่ามาดูเรื่อง presentation อาจารย์ก็แบบถ้าเป็นแต่ก่อนเนาะก็แบบไม่รู้ว่ะใช่ไหมแต่ว่า <laughs> จริงๆแล้ว พอทำไปสักพักอาจารย์ก็จะเริ่มรู้ว่าอ๋อจริงๆก็จะมีลูกค้าองค์กรที่เขาจำเป็นต้อง present ให้นายให้ present สไลด์ผ่านใน3นาทีหรืออะไรเงี้ยส่วนนักศึกษาก็อาจจะไม่ได้ต้องการมาก อาจารย์ก็จะค้นพบว่าตลาดที่ใหญ่จริงๆของ BetterPitch คือตลาดองค์กรไม่ใช่ตลาดลูกค้ารายยิบรายย่อยคือความเป็นไปได้ทั้งหมด total ทั้งหมดคือเท่าไหร่อย่างอาจารย์ก็จะบอกว่า total market ทั้งหมดก็คือองค์กรทุกองค์กรอย่างน้อยองค์กรมหาชนในประเทศไทยเนี่ยควรจะ มีพนักงานได้เรียนคอร์สกับ BetterPitch โดยที่มีคอร์สออนไลน์และสอนสดอาจารย์เล่าให้ฟังของเคสตัวเองเนาะคอร์ส สอนสดเนาะก็สำหรับระดับ Manager ขึ้นไปหรือระดับ C level หรือ CEO เพราะอาจจะต้องการการ interact แต่ส่วนระดับ Operation ที่อาจจะต้องการการทำ PowerPoint ที่ไม่จำเป็นต้องเจอหน้ากันก็ได้ ก็อาจจะเป็น e-learning แล้วมาทบทวนกันอีกที นี่คือไซส์ของอาจารย์เห็นภาพปะคะ ซึ่งอันเนี้ยกว่าอาจารย์จะเรียนรู้คืออาจารย์ไม่ใช่นักธุรกิจเนาะแต่ว่าเป็นคุณครูที่ตั้งใจจะทำให้องค์กรมันใหญ่ขึ้น อันเนี้ยอาจารย์ก็เพิ่งรู้ตอนทำมาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นแล้วคือ อันเนี้ยสิ่งสำคัญเลยนะคะ total addressable market เนี่ยเขาบอกว่าจริงๆอ่ะน่าลงทุนนะต้องมีขนาด 1,000 ล้านดอลลาร์ อย่างเช่น ตอนนี้ที่กำลังบูมมีอะไร education ใช่ไหมพวกอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับดิจิตอลนะคะ แล้วก็มี healthcare ที่บูมมากๆเนาะ อันเนี้ยเราหรือที่ล่าสุดที่บูมไปสักพักในช่วงโควิดก็พวกอะไรอะน้ำวิตามินซีน้ำอะไรอย่างเงี้ยที่แบบโอ้โหอยู่ดีก็มีตลาดกว้างขึ้นมามากๆใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็คือ การศึกษาว่าตลาดใหญ่แค่ไหนเนี่ย เป็นสิ่งที่เราต้องทำเนาะอาจารย์เคยคุยกับหมอตั้มนะคะ ซึ่งทำเรื่อง Health at Home เนาะ Health at Home ก็จะเป็นแอปพลิเคชันการหาคนดูแลคนทางบ้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะหมายถึงว่าถ้าเรามีญาติผู้ใหญ่แล้วเราอยากจะให้พยาบาลไปดูแลแล้วเราไม่รู้จักใครอย่างเงี้ยมันก็จะมีเหมือนแอปพลิเคชันนะเนาะเหมือนเราเรียก Grab อะแต่ว่าเป็นคนที่มีการศึกษาแล้วก็มีรีวิวมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะแบบมาดูแลคนทางบ้านเราโดยที่มีการรีวิวมีการ standardize มีการ train อย่างดีเนาะคราวนี้น้องตั้มเขาก็เล่าว่าวิธีการที่เขาหาตลาดเนี่ยเขาตั้ง Google มันเป็นเพจ Google ง่ายๆแล้ว boost ad ขึ้นมาวันละ 300-400 เองแล้วก็ดูว่ามีคนโทรเข้ามาหาไหมปรากฏว่าเฮ้ยมี ซึ่งตอนที่สัมภาษณ์น้องตั้มเนี่ยคุณหมอตั้มเนี่ยทำมาสัก 3-4 ปีแล้วมั้งเนาะซึ่งตอนนั้นอะ healthcare มันยังไม่บูมมาก telemedicine ยังไม่บูมมากเนาะพอมีคนโทรมาปุ๊บคุณหมอตั้มก็เลยรู้ว่าเอ้ยอันเนี้ยมันน่าจะได้ละเนาะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นอีกอย่างหนึ่งที่อาจารย์อยากจะให้ทุกคนลองดูนะคะคือ ลองไปดูซิว่าจริงๆแล้วเนี่ย โอกาสทางตลาดมันใหญ่แค่ไหนโดยการ test ตลาดแล้วก็ไปหาตัวเลขมาแต่ไม่อยากให้มโนเนาะอยากให้มีการ test มีการ try ระดับหนึ่งแล้วนะคะต่อมาอะไรเป็นหลักฐานว่าบอกว่าธุรกิจของคุณเป็นไปได้เนาะอันเนี้ยเรามักจะไม่เคยทำเวลาที่เรามีความฝันอะไรสักอย่างเนาะอย่างอาจารย์อะคืออาจารย์เข้าใจนะเพราะอาจารย์เคยเป็นมาก่อนคือเวลาที่เราคิดโปรเจกต์อะไรขึ้นมาได้แล้วมีไอเดีย ถ้าเป็นสมมุติว่าสมัยอาจารย์สักอายุ20กว่าคือเรายังไม่ได้ทำงานเรายังไม่มีตังค์ไงเพราะฉะนั้นเราจะมีแต่ เป็นเสือกระดาษเสือ powerpoint อ่ะเราก็จะแบบ ยังไม่เคยลองโปรเจกต์นี้จริงๆเพราะการทำแอปพลิเคชันเนาะสมมุติเป็นสตาร์ทอัพใช่ไหมคะการทำแอปพลิเคชันมันก็แพงเนาะแบบ 50,000 100,000อะไรก็ว่าไปเพราะฉะนั้นอาจารย์แนะนำว่าถ้าอยากจะแสดง traction นะคะ ถ้าเราจะไปขอทุนอ่ะมันต้องมีอะไรออฟไลน์ก่อนก็คือลงทุนให้น้อยที่สุดอย่างเช่นอาจารย์ยกตัวอย่างอีกแอปพลิเคชันหนึ่งชื่อ Beneed เนาะเป็นของเพื่อนอาจารย์เหมือนกันเนาะก็ ถ้าใครไป search จะเป็นแอปพลิเคชันหาแม่บ้านออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะพอคุยกันเนี่ยคุณฮูดเนี่ยนะคะเพื่อนอาจารย์เนี่ยเขาก็เล่าว่าคุณฮูดกับภรรยาเนี่ยเป็นเจ้าของเนาะก็ มีการทำความสะอาดบ้านเนาะเรียกมาได้เลยแล้วเขาก็จะการันตีว่าสะอาดไว้ใจได้เนาะ train มาแล้วซึ่งเนี้ยบจริงอันนี้อาจารย์ใช้ไม่ได้โฆษณาเพราะเป็นเพื่อนกันแต่ว่าอาจารย์เคยใช้แล้วเขาจัดเตียงหรือว่าแบบดูดฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยเขาเอาอุปกรณ์ทุกอย่างมาเองเราชื่นชอบมากเขาเนี้ย บีนิดเนี่ยฮูดเล่าให้ฟังว่าตอนแรกเนี่ยซึ่งอาจารย์เจอเพื่อนอาจารย์จริงๆเนาะก็คือไปยืนแจกใบปลิวตามคอนโดตามห้างอะไรเงี้ยเจอกันตอนอยู่ที่เชียงใหม่อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มี demand มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วค่อยมาลงแอปพลิเคชันเห็นภาพยังคะคือบางทีอ่ะการเป็นสตาร์ทอัพเนาะแน่นอนว่ามันต้องมีแอปพลิเคชันการเป็น SME มันต้องมีเว็บไซต์อะไรเงี้ยแต่อาจารย์ว่าสิ่งสำคัญคือการ test ว่ามีคน อยากกินอยากใช้ของของเรามากเท่าไหร่เนาะประมาณนี้นะคะวันนี้นะคะเราพักกันมาแค่นี้ก่อนนะคะก็คืออย่าลืมไปตอบคำถาม5ข้อนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาพบกัน episode หน้านะคะอาจารย์มาเล่าให้ฟังอีก5ข้อค่ะว่าก่อนไปเจอนักลงทุนไปขอเงินธนาคารนะคะเราจะต้องตอบคำถามอะไรได้บ้างค่ะทุกคน